สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผล ฮานอยรวมนะครับผมกับ ลาวสตาร์นะครับผมของวันที่ 27 มีนาคม 2567 และเป็นการปล่อยต่องวดนะครับผมของวันที่ 28 มีนาคม 2567 ครับผม ก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราช และแนะนำบอกต่อนะครับผมช่องทางเดียวนะครับผมช่องทาง YouTube ขอให้ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์กดแชร์กดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเขาครับผม มาดูผลตัวเลขกันเลยครับ ครับผม วันที่ 27 มีนาคม 2567 ฮานอยรวมนะครับผม เลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ 7 กับ 8 นะครับผม ตัวประกบนะครับผม 4 5 6 นะครับผม ก็มาครบทั้ง 5 ตัวครับผมเฉพาะกิจนะครับผลที่ออก 6 3 4 7 9 นะครับผม เข้ารูด 7 ครับผม เข้าตัวประกบ 4 ครับผม กาชาติครับผมผลที่ออก 7 3 8 1 9 ครับผม นะครับผม เข้ารูด 8 ครับผมกาชาตินะครับผมเข้าไป 2 ตัวแล้วครับ พิเศษครับผมผลที่ออก 52205 ครับผม ปกติครับผลที่ออก 6 4 5 5 6 นะครับผม ก็เข้าตัวเจาะ 45 นะครับผม 56 นะครับไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับ ก็มาครบทุกตัวครับถ้าวินก็นะครับจะแตก3ตัวนะครับวันก่อนก็แตก นะครับคลิปฮานอยตอนนี้เข้าดีอยู่นะครับผมทั้ง5ฮานอยนะครับ แล้วก็ VP ครับผม ผลที่ออก 28094 เข้ารูด8ครับผม นะครับผมเข้าดีครับผมฮานอยนะครับผมขอ FC ท่านนะครับผมนำไปพิจารณานะครับ ส่วนลาวสตาร์ครับผลลาวสตาร์นะครับผลที่ออก 69475 นะครับผมเลขราชวางรูดบนล่างไว้ที่ 6 กับ 5 เข้ารูด 5 ล่างครับผม นะครับเข้าตัวเจาะ 57 นะครับผมดีใจด้วยนะครับเข้าตัวเจาะ 57 ล่างนะครับ ก็เข้าดีนะครับผมก็มาดูปล่อยต่องวดครับผม วันที่ 28 มีนาคม 2567 นะครับ ฮานอยรวมนะครับผมเลขนาคราชวางรูดบนล่างไว้ที่ 3 กับ 7 นะครับผม วินครับผมวินที่ 5128นะครับ5128นะครับ จับคู่นะครับผม37 35 31 32 38 75 71 72 78 28 51 52 58 12 18นะครับผม นะครับ ขอให้เฮงปังๆครับผมฮานอยรวมนะครับ มาดูลาวสตาร์ครับผมลาวสตาร์เลขนาคราชวางลูดบนล่างไว้ที่0กับ9นะครับผม ตัววินนะครับผม5 6 7นะครับ เจาะไปที่08 09 05 06 07 98 99 95 96 97ครับผม ขอ FC ทุกท่านนะครับผม มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองนะครับผมรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ